สวัสดีครับพบกันนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรมหรือใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ หลายๆท่านนะครับที่เพิ่งใช้คอมพิวเตอร์นะครับ หรือ หลายๆท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ ในด้านของการใช้คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อาจจะดาวน์โหลดรูปภาพแล้วสงสัยว่าเอ๊ะ รูปภาพที่เราดาวน์โหลดมามันไปอยู่ตรงไหนของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ที่นิยมใช้ก็น่าจะเป็นนะครับ Google Chrome นะครับ อันนี้ในรีวิวนี้ก็จะเป็น Google Chrome นะครับ แต่ว่าหลายๆเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Firefox หรือ Internet Explorer อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัว ที่เราดาวน์โหลดเนี่ยครับ ตัวรูปหรือไฟล์ต่างๆ ที่เราจะดาวน์โหลดจากเว็บเนี่ย ถ้าเป็น Chrome ณ ปัจจุบันนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมทีเนี่ย ที่เวลาเรากดดาวน์โหลด แล้วมันจะอยู่ดาวบาร์ด้านล่างนี้นะครับ ปัจจุบันก็คือเขาจะมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ เหมือน Internet Explorer นะครับ หรือ Firefox นั่นเองนะครับ แต่ในการดาวน์โหลดเนี่ยเราก็สามารถตั้งได้ว่า จะไปจัดเก็บที่ไหนนะครับ โดยเบื้องต้นค่าเริ่มต้นของ ทุกๆคอมพิวเตอร์นะครับทุกๆโคมถ้าเราไม่ได้ตั้งเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ ตัวดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ก็จะไปอยู่ที่ตัวดาวน์โหลดอันนี้นะครับ แต่เราก็สามารถตั้งได้นะครับ ก็คือไปที่ตัวจุด3จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกทีหนึ่งเลือกตั้งค่านะครับ จากนั้นก็ไปที่ นะครับเมนูที่ดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ก็คือตำแหน่งที่จัดเก็บนั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนตรงนี้ได้ว่า จะเอาเป็นอันไหนก็คลิกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กด Save Folder นั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นดาวน์โหลดก็คือจะ cancel ไปนะครับ ปึ๊บนะ แล้วก็สอบถามก่อนดาวน์โหลดไหมนะครับ หรือจะตั้งอันนี้ไว้ก็ได้ ถ้าเปิดอันนี้ปุ๊บ ทุกครั้งที่ไม่ว่าลูกค้าจะดาวน์โหลดอะไรนะครับ ทุกท่าน โทษทีครับ ไม่ว่าเราจะดาวน์โหลดอะไรนะครับ ตัวเบราว์เซอร์จะถามก่อนว่าเราจะไปเซฟไว้ตรงไหน ถ้าลูกค้า โทษทีครับ ถ้าเปิดตรงนี้ไว้นะครับ เนี่ยก็คือไอ้ที่สะดุดก็คือไม่รู้ว่าจะเรียกลูกค้าหรือผู้ชมนั่นเองนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ ก็มาสื่อสารเพื่อจะให้ความรู้ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ ถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้ก็ จะ ถามนะครับ จะถามนั่นเองนะครับ ให้แสดงเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเขาก็จะแสดงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่จะเป็นตัวดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จนะครับ ก็ปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ลองดาวน์โหลดดูนะครับ สมมติผมจะโหลดรูปนี้ ผมจะโหลด รูปการ์ตูนอันนี้นะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดนะครับ ปึ๊บ เนี่ยถ้าเราตั้งให้ถามเขาก็จะถามแบบนี้แล้วก็กด save นะครับ หรือต้องการให้ไปที่อื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่กดดาวน์โหลดเขาจะไปที่ตัวดาวน์โหลดที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นั่นเองนะครับ ก็กด save แบบนี้นะครับ แล้วเขาก็เมื่อโหลดเสร็จเขาก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดทีนึงเนี่ยเขาก็จะเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดให้เลยนะครับ หรือกดตรงนี้นะครับเขาก็จะแสดงโฟลเดอร์ที่เราเก็บนะครับ แต่ว่ามันยังโหลดไม่เสร็จนะครับ ก็เลยกดไม่ขึ้น เนี่ยครับมานี่เห็นไหมแล้วครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็คลิกขวาที่คลิกที่รูปทีนึงแล้วก็คลิกขวาแตกไฟล์ออกมาได้ อันนี้มันจะเป็น zip มานะครับ ก็คือเป็นรูปหนังสือ นะครับแล้วก็แตกไฟล์เลือกที่ WinRAR นะครับ เลือกได้ Extract File อันนี้ก็คือจะมีเมนูขึ้นมานะครับ Extract ก็คือแตกไฟล์ให้เป็นชื่อนี้เลยนะครับ หรือ แตกออกมาเป็นเฉพาะไฟล์นะเนี่ยแตกออกมาเป็นเฉพาะไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แตกออกมาเป็นเมนูนะครับไอเมนูนี้ ก็จะเป็นแบบนี้มันจะมีชื่อโฟลเดอร์ออกมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นอันบนก็จะเป็น ไฟล์ให้เลือกว่าเราจะแตกไปตรงไหนนั่นเองนะครับ จะมี option ขึ้นมาให้เลือกนะครับ ก็สามารถเลือกแตก zip ที่ตัวโปรแกรมถ้าเราโหลดมาเป็น zip แบบนี้นะครับ เราจะเปิดไม่ได้นะครับ มันจะเป็น zip แบบนี้ หรือไป double click ไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องคลิกขวา double click มาแล้วก็กด Extract to นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะแตกไปนั่นเองนะครับ เลือก ถ้าไม่เลือกมันก็จะแตกไปที่โฟลเดอร์ที่เรา เปิด zip อยู่นั่นเองนะครับก็กดโอเคตอบ yes นะครับ ก็เสร็จแล้วไฟล์มันก็จะแตกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าสมมุติเราค้นรูปนะครับ สมมุติรูปเริ่ม Fix Ink นะครับแล้วก็คลิกที่รูปทีนึงนะครับ แล้วก็กดที่คลิกขวานะครับ แล้วก็บันทึกรูปเป็นนะครับ มันก็จะโหลดออกมาเช่นกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วเรากดที่ตัวนี้นะครับทีหนึ่ง เมาส์ผมอาจจะต้องคลิก2ทีครับเมาส์ไม่ค่อยดีนะครับ มันก็จะโหลดรูปมานะครับ ที่เราตั้งไว้ว่าเราจะเก็บไปตรงไหนนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านบางทีตัวไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ โคมันอัปเดตอาจจะงงว่าเอ๊ะมันดาวน์โหลดรูปแล้วไปเก็บไว้ที่ไหนนั่นเองนะครับ หรือ ถ้าเราต้องการให้มันสะดวกกว่านี้เราก็กดตรงสามเหลี่ยมไอ้ตรง3จุดนี้ได้นะครับ แล้วกดที่ดาวน์โหลดนะครับเขาก็จะมี รายละเอียดการที่เราเคยดาวน์โหลดมาให้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ สามารถกดแสดงโฟลเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะเปิดโฟลเดอร์ที่เราโหลดไปมาให้นะครับ มันก็จะมีคิวทุกอันที่เราเคยดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็นะครับเป็นการใช้งานนะครับ ง่ายๆของในการดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่า บางท่านอาจจะรู้แล้ว บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการใช้งานตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยว ติดตามเราไว้นะครับเกียร์คลิกกันต่อไปอาจจะมีการใช้งานอื่นๆนะครับ คอมพิวเตอร์เบื้องต้นต่างๆ มาแนะนำให้ลูกค้าที่เพิ่งเริ่มใช้ตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ